ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรอบๆคัน ลูกค้าขอดู ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ ด้านข้างตัวรถ กระจกไฟฟ้ามือจับประตูสีโครเมียม ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้นะคะ มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ ยางอะไหล่ครบนะคะ ได้ล้อเป็นล้อแม็กนะคะ ทั้ง4ล้อเลย ล้อแม็กทั้ง4ล้อเลยนะคะ เป็นขอบ18นะคะ บันไดข้างนะคะ อันนี้เป็นภายในนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนให้นะคะ เครื่องเล่นใช้งานได้ปกตินะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำ เกียร์ออโต้ค่ะ 7ที่นั่งนะคะ ตัวรถเป็น7ที่นั่ง มีหน้าจอให้นะคะ เบาะไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดไม่ชำรุดนะคะ เป็นที่นั่งคนขับนะคะ เบาะคนขับได้เบาะปรับไฟฟ้านะคะ เราเปิดประตูมีคำว่า Mu-X นะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้ นี่เลยภายในสวยๆนะคะ หน้าจอใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่แตกนะคะ ไม่ชำรุดนะ นี่เลย อีกฝั่งนะคะ เบาะไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดไม่ชำรุดนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะ มีไวเลสชาร์จนะคะ รถสวยค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยว สตาร์ทให้ได้ดูห้องเครื่องนะคะ เปิดห้องเครื่องเลยจ้า เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะคะ รถปี 16 นะคะ ไมล์ใช้งาน 165,593 กิโลนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอติดปกตินะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ โอเค อันนี้เป็นภายในนะคะ อันนี้เป็นห้องเครื่องนะคะ เครื่องเดินดีนะคะ นี่เลย เสียงเครื่องไม่ดังนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ สตาร์ทติดเครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็นนะคะ นี่เลย ถ้าลูกค้าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ทักมาบอกมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวรถนะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ด้านท้าย ช่องเก็บสัมภาระ นี่เลย ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ทำจองได้เลยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็ทำจองได้เลยนะคะ เดี๋ยวมินจะส่งรถทำสปาให้นะคะ ก็จะสปาทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ เดี๋ยวจะเก็บเบาะให้สวยกว่านี้ด้วยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะเก็บงานเบาะให้นะคะ ให้ใหม่กริบเลย ตัวรถประมาณนี้นะคะ นี่เลย ลูกค้าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ทักมาบอกมินได้เลยนะคะ ถ้าตรงไหนยังไม่ละเอียดนะคะ ตัวรถคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะคะ นี่เลย ใหม่กริบนะคะ สวยๆเลย